สวัสดีค่ะชาวราศีมิถุนทุกท่าน คลิปนี้เปิดไพ่ทายดวงเดือนพฤษภาคมนะคะ ราศีมิถุนธาตุลมสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปคนคู่นะคะ เป็นคนที่สนุกสนานนะคะ โอเค มาดูไพ่กันดีกว่านะคะสำหรับเดือนนี้เปิดไพ่ออกมาตัวตนของท่านก็จะได้เป็นไพ่8เหรียญนะคะ8เหรียญก็หมายถึงคนที่เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ชอบหาความรู้แล้วก็ชอบหาเงินทองนะคะ เป็นคนที่ เหรียญก็คือเงินนะ แล้วก็เป็นความรู้ ความรู้ก็เป็นรายได้อีกด้านหนึ่งนะคะ คล้ายๆกับว่าเป็นคนที่รักการศึกษา แล้วก็ขยันขันแข็งนะคะ อีกใบหนึ่งก็จะได้เป็นไพ่เดทนะคะ เดทสำหรับนี้เขาจะทำเป็นรูป ตัว rebirth นะคะ เป็นความตายแต่ก็เกิดขึ้นมาใหม่เป็นนกฟีนิกซ์นะคะ ก็คือเป็นคนที่ คล้ายๆกับว่าผิดพลาดอะไรลงไปก็สามารถที่จะ ลุกขึ้นยืนเพื่อจะทำอะไรก้าวไปสู่ความสำเร็จนะคะอันนี้ก็เป็นตัวตนของท่านนะคะ เรามาดูไพ่ ใบสุดท้ายนะคะ ประมาณว่าเป็นสรุปเนาะ ก็จะได้เป็นไพ่4ดาบนะคะ 4ดาบก็เป็นรูปคนนอนนะคะ เป็นลักษณะของการชาร์จแบตนะคะ การให้รางวัลกับตัวเองนะคะ ปล่อยวางสิ่ง ที่มัน วุ่นวาย ตัวนี้ก็คล้ายๆกับว่าเรารู้สึกว่าเราอาจจะต้องการพื้นที่แห่งความสงบสุขสักระยะหนึ่งนะ หา comfort zone นะ ข้างๆก็จะเป็น Strength กับหัวก็หมายถึง บางคนก็จะหมายถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ตัว Strength เนี่ย Strength เป็นรูปผู้หญิงจับปากสิงโต บางทีก็หมายถึงการใช้อารมณ์ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือเป็นใบสรุปนะคะ เดือนนี้จับได้ไพ่ถ้วยเยอะพอสมควรนะคะ อย่างเช่น1ถ้วยนะคะ แล้วก็3ถ้วยจะมีงานฉลองมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ มีไพ่ The Sun นะ อยู่ในตำแหน่งของปัตตนินะ ปัตตนิก็คือคู่ค้าคู่สัญญารวมถึงเรื่องความรักนะคะ การฉลองอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็มี2ถ้วยด้วย มี3ถ้วย 1ถ้วย 2ถ้วย 3ถ้วย แล้วก็5ถ้วยนะคะ มีถ้วยเยอะ 6 7ถ้วยต่างหากนะคะ ถ้วยก็คือความรักความสุขนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวด้วยเนาะ ความสำเร็จด้วยนะคะ เดือนนี้ก็จะ มีเรื่องเกี่ยวกับความรักพอสมควรนะคะ รวมถึงเรื่องมิตรภาพสำหรับ มิตรภาพระหว่างเพื่อนฝูงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นบางครั้งก็มี อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคาดหวังด้วยนะคะ มีไพ่5ถ้วยเข้ามา แล้วก็ สิ่งที่คาดหวังกับสิ่งที่รับออกมาอาจจะไม่ตรงกันนะคะ บางทีก็หมายถึงคนที่แบบ ไม่ค่อยมีความสุขอยู่กับสิ่งที่มีอยู่นะคะ ทั้งที่สิ่งที่มีอยู่นะก็มีค่านะคะ บางทีเราก็ไป เพ้อฝันถึงสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงนะคะ คล้ายๆกับว่ามันยังเป็นสิ่งที่ไม่ใช่จริงอ่ะ ยังจับต้องไม่ได้ เรามักจะไปคิดถึงสิ่งเหล่านั้นนะคะ แต่สิ่งที่เราเป็นได้รับเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะคะ ตัวไพ่5ถ้วย7ถ้วยเนี่ยเนาะ แล้วก็มีไพ่ Hanged Man นะคะก็คือความมี Hanged Man แล้วก็ The Moon เนี่ยความวิตกกังวลอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ไอตัว Hanged Man นี่มันหมายถึงความรู้สึกกดดันนะบางทีนอกจากหมายถึงเรื่องงานหรือว่าสถานการณ์รอบตัวเราก็ยังหมายถึงความรู้สึกภายในของเราด้วยนะคะ The Moon วิตกกังวลนะคะ บางทีมันก็อาจจะทำให้เราปลีกวิเวกได้นะคะมีทั้ง Hanged Man The Moon The Star อยู่ใกล้ๆกัน The Star ก็คือการปล่อยวางนะอยู่ในตำแหน่งของปุตตะนะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ตัวไพ่เองเขาก็หมายถึงการแบบคล้ายๆกับว่าปล่อยวางในบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ยังหมายถึงการได้รับของสวยๆงามๆการทำศัลยกรรมตกแต่งความสวยความงามนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ การเสริมสวยกับตัวเราเองหรือไม่ก็เป็นบ้านช่องหรือว่ารถลาอะไรของเราก็เป็นไปได้นะคะ ทางด้านความรู้สึก The Star นี่บางทีมันเป็นดวงดาวนะมันก็ มีแสงสว่างเหมือนกันแต่อาจจะไม่ชอบสักเท่าไหร่นะคะเขาหมายถึงการปลีกวิเวกและการปล่อยวางนะคะ มีไพ่ Hierophant เข้ามานะคะการเรียนการศึกษานะคะแล้วก็เกี่ยวกับพวกองค์กรใหญ่ๆที่ว่าเราอาจจะเข้าไปติดต่อนะคะการเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ได้รับความ ได้รับความวางใจได้รับเกียรติต่างๆเดือนนี้สำหรับเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปเกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าการเข้าไปทำงานในองค์กรใหญ่ๆนะคะการสมัครงานอะไรพวกนั้นนะคะ ถ้าพูดถึงการสมัครงานก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จนะคะมีไพ่ The Sun เข้ามาด้วยนะ การเริ่มงานอะไรใหม่ๆนะคะมี Wheel of Fortune นะคะอยู่ ก็เป็นการเดินทางนะบางทีเขาหมายถึง พวกผลประโยชน์จาก บ้านที่ดินนะการเช่าซื้ออะไรพวกนี้การได้เดินทางไปใน สถานที่ ไปเจอเพื่อนเก่าหรือสถานที่เก่าๆนะการเดินทางนะคะ ยังหมายถึงพวก ให้เกี่ยวกับว่ามีอุปสรรคนิดๆหน่อยๆเป็นไพ่กลับหัวนะคะ แล้วก็ยังรวมหมายถึงการลงทุนเกี่ยวกับ สิ่งที่มันไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะตัว Wheel of Fortune เนี่ยอย่างเช่น ก็อย่างเช่นพวกการลงทุนเกี่ยวกับหุ้นทองคำพวกสลากออมสิน หรือว่าอะไรที่มันขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะแล้วบางทีเขาหมายถึงการได้กลับไปเจอคนรักเก่านะคะการไปสถานที่เก่าๆนะคะ มีไพ่ Emperor นะคะอยู่ในตำแหน่งของโชคลาภนะคะก็ Emperor นี่ก็คือนอกจากหมายถึงความแบบว่า เหน็ดเหนื่อยอะไรพวกนี้นะคะความแบบภาระเยอะก็ยังหมายถึงความโชคดีนะพวกงานต่างประเทศการได้รับ การเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนั้นนะอยู่ในตำแหน่งของโชคลาภนะคะก็ ไม่ใช่เงินทองแต่เขาจะมองเป็นความสำเร็จนะคะแต่ก็ยังหมายถึงเทพเจ้าที่ว่าเราสามารถไปขอพรได้เช่นกันนะคะ มีไพ่ Lovers อยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคนะคะการเข้าไปสู่อะไรใหม่ๆนะคะการเรียนรู้อะไรใหม่ๆLovers นี่เขาก็เป็นรูปผู้หญิงผู้ชายและเป็นคล้ายๆอดัมกับอีฟที่ว่าจะต้องไปเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆที่ไม่มีคล้ายๆกับว่า บางคนก็อาจจะค่อนข้างกลัวหรือว่าเอ๊ะกังวลวิตกกังวลกับสิ่งที่เราจะเข้าไปพัวพันด้วยนะคะบางทีก็หมายถึงโอกาสใหม่ๆ ที่เราจะได้รับนะคะการเจอสถานการณ์ใหม่การย้ายที่ทำงาน การเจอคนรักใหม่นะคะเป็นการปรับตัวด้วยนะคะมันอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรค จริงๆอุปสรรคนี้อันนี้ก็หมายถึงว่าเราก็อาจจะต้อง เหมือนกับว่าเหนื่อยหน่อยมันแค่มันเหมือนกับว่าสิ่งอะไรที่แปลกใหม่เราก็ต้องเรียนรู้อะเนาะ แล้วก็ตำแหน่งของ การเดินทางอรินะคะก็อยู่ใน Tower กับหัวนะคะ ก็อาจจะมีการโยกย้ายที่ทำงาน หรือว่าจัดสถานที่ทำงานใหม่ๆนะคะ การออกจากงานนะคะแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่ว่าเราก็ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะตัว Tower เนี่ยบางทีก็หมายถึงการจัดแต่งบ้านการ renovate นะคะ การทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะการคนหัวร้อนประมาณนั้นนะคะตัว Tower เนี่ยนะคะอยู่ในตำแหน่งของมรณะ ก็จะเน้นไปทางด้านการเดินทางมากกว่านะ โอเคสำหรับเดือนนี้ก็ เราก็มา อันนี้คือไพ่ทาโร่ทั่วๆไปเขาก็จะบรรยายเกี่ยวว่าสิ่งที่เราจะเจออะไรพวกนี้การเดินทางการ จะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีทั้งไพ่Rebirth ก็คือตัว Death นะคะแล้วก็ยังเป็นไพ่ The Fool นะคะและไพ่ไอตัวRebirth เนี่ยตัว Death เนี่ยบางทีเขาก็หมายถึงพวกงานขายขาวดำนะคะแล้วก็ไอตัว Hierophant นอกจากหมายถึงการศึกษาพวกองค์กรใหญ่ๆการสมัครงานนะคะ ก็ยังหมายถึงการไปเข้าวัดเข้าวาทำบุญด้วยนะคะอันนี้มาเปิดไพ่ Oracle สักใบหนึ่งดีกว่าเนอะก็จะได้เป็นไพ่เบอร์52นะคะ พระ เบอร์5นี่ก็คือพระดาวพฤหัสนะแล้วก็ เลข2ก็คือดาวจันทร์ ก็เป็นไพ่คือดาวพฤหัสอยู่กับใครก็ได้นั้นอยู่เพราะว่าเป็นคนแบบเหมือนกับ คล้ายๆเป็นดาวพระเคราะห์ใหญ่นะ ดาวพฤหัส ภาษาเขาตัว keyword ของเขานะคะก็คือ mending คือการแก้ไขนะคะอ่านตามไพ่แล้วเขาก็บรรยายหมายความว่าลักษณะให้คุณปลดปล่อยจากความกลัวนะคะแล้วก็ รู้จักให้อภัยคนแรกที่จะให้อภัยก็คือตัวเองนะคะให้ความสุขกับตัวเราก่อนนะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเราก่อนนะคะแล้วเราค่อยๆกระจายออกไปนะคะ คล้ายๆเหมือนกับว่าบางทีเราก็ในไพ่เขาก็มีอยู่แล้วเราก็อาจจะ เก็บกักพลังลบพอสมควรนะคะอย่างเช่น Hanged Man นี่ความรู้สึกกดดันนะคะ Hanged Man นี่มันกับไอตัวคล้ายๆกับว่ามันจะ The Moon เนี่ยมันคล้ายๆกดดันตัวเองอ่ะ มันก็เหมือนกับกักเก็บพลังงานที่ไม่ดีเอาไว้นะคะเขาบอกให้ปลดปล่อยออกไปนะคะ เอาตัวเองให้รอดเอาตัวเองให้มีความสุขที่สุดก่อนแล้วก็ค่อยๆให้อภัยกับคนที่ว่าทำให้เราไม่ถูกใจให้อภัยกับสิ่งที่เราได้รับมาแต่ว่าไม่ตรงใจกับเรานะคะแล้วพลังที่ดีๆมันก็จะเข้ามาหาเรามาแทนที่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็มันก็จะนำสิ่งที่ดีๆมาให้นะมีไพ่ The Sun เข้ามานะคะแล้วก็ไอตัว Emperor กับ Lovers นั่นก็น่าจะเป็นไพ่ที่ดีๆนะคะถ้าหากว่าเราสามารถที่จะ ผลักดันความวิตกกังวลใน The Moon แล้วก็ไอ้ตัว Hanged Man นะคะ ความ เหมือนน้ำท่วมปากบางคนก็อาจจะเก็บกักอะไรไว้ไม่ค่อยดีนะคะก็เขาบอกให้แบบปล่อยทิ้งไปแล้วก็ให้สิ่งดีๆกับตัวเอง ก็ตรงกับใบสรุป ที่ได้เป็นไพ่สี่ดาบนะคะ การชาร์จแบตการให้พลังกับตัวเอง โอ้ดีมากเลยไพ่ใบนี้นะคะ เราให้อะไรนะก่อนที่จะให้คนอื่น เราต้องให้กับตัวเองก่อนนะคะ เหมือนกับแผ่เมตตา ถ้าเราไม่แผ่เมตตาให้ตัวเองมีความสุขก่อน เราก็แผ่ให้คนอื่นไม่ได้ พลังงานที่ดีๆ มันยังมาไม่ถึงตัวเรา สิ่งที่ดีๆมันก็ยังมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นเราก็สร้างพลังงานนะเขาพูดถึง energy ด้วยนะ พลังงานไพ่ใบนี้ไพ่ Oracle โอเค ก็น่าจะมีตามนี้นะ เรารู้ไพ่เขาก็ คล้ายไงมาคล้ายๆกับว่าไพ่มาช่วยนะ ไพ่ ดูแลใจเรานะคะทำให้เรามีทางที่ดีแล้วก็ เหมือนถึงว่าจะดึงดูดพลังที่ดีๆ เข้ามาแล้วก็ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีออกไปด้วยนะคะ เราก็จะได้สิ่งที่ดีๆออกมาเข้ามานะคะ อย่างเช่น Star ที่เป็นความแบบ เหมือนกับเป็นอะไรที่ไม่ดีเนี่ย มันก็จะกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีๆ เข้ามาของสวยๆงามๆความรัก หรือว่าการท่องเที่ยวการเดินทางอะไรนะคะ โอเค มีอะไรจะคอมเมนต์หรือแนะนำก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย สวัสดีค่ะ